เมื่อเรารู้สวิงแบบนี้แล้วนะครับเราจะมาวันนี้เราจะเก่งหลังกราฟนะครับหลังจากที่กราฟไปแล้วแต่คือกราฟ backtest เนี่ยนะครับคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับผมจะพามาดูนะเราจะเห็นกำหนดแล้วว่าสวิงแต่ละสวิงเป็นแบบนี้ผมจะพามาดูแบบนี้นะครับว่าโอเคเราเริ่มกันด้วยกราฟเนี่ยเวลาเขาออกจาก speed line เนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะจบขาใดขาหนึ่งพอออกจาก speed line เราจะนับเป็นขานะครับเช่นขึ้นพักขึ้นแบบนี้นี่คือขา C อย่างเงี้ยจบขา C เรารู้ว่าถ้าสมมติว่าเรามองว่าภาพนี้เป็นภาพในการเทรนขาขึ้นในภาพในเทรนขาขึ้นไม่ว่าจะ time frame ไหนจะคล้ายๆกันนะครับจะเหมือนกันแต่เพียงแค่ time frame ใหญ่มันจะคุม time frame เล็กฉะนั้นพฤติกรรมบางอย่างอาจจะโดนลบล้างไปได้เพราะว่า time frame ใหญ่มันพาขึ้นแล้วเรา time frame เล็กมันพาลงแต่เฮ้ยทำไมอยู่ดีมันเด้งขึ้นไปอ๋อ time frame ใหญ่นั่นเองนะครับเขาเรียกว่า multi time frame เรามีสอนนะครับวันที่16อ่ะอย่างนี้เขาเรียกว่าขาขาหนึ่งมันก็คือขาขา A ด้วยเช่นกันทีนี้เรารู้แล้วว่าเฮ้ยมันน่าจะย่อ buy เราจะจำเป็นจะต้องหาบางสิ่งบางอย่างมาดึงขึ้นไปนะครับเราจะเห็นว่าเนี่ยนี่คือ Fibo ครับนะครับเดี๋ยวจะมีสอนผมแค่ให้เกริ่นให้คร่าวๆเฉยๆนะให้ดูว่านี่คือเกิดอะไรขึ้นนะครับพี่จะเห็นได้ว่า Fibo วิ่งเข้าไปตรงที่50โซนตรงนี้มี demand รองรับและดันราคานี่คือ Fibo นี่คือชุดแรกที่เกิดขึ้นนะจบไปชุดแรกชุดที่2ดูนะครับดูนะดูไปพร้อมๆกันนะชุดที่2เราจะเห็นเลยว่าชุดนี้ก็คือชุดนี้ออกจาก speed line แปลว่าเริ่มพักตัวความเชื่อชุดนี้ใช้ได้เพราะผมใช้มาตลอดนะครับแล้วก็เกิดเงินจากรายได้ตรงนี้ตีขึ้นไปแบบนี้เห็นอะไรครับเมื่อกี้โดนเลขอะไรครับแล้วตอนนี้โดนเลขอะไรตอนนี้โดนเลขอะไรครับ โดน Fibo ที่เท่าไหร่ครับโดน Fibo ที่เท่าไหร่ครับเร็ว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 กดดัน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 มีคนตอบอยู่คนเดียวใครตอบนะครับขอให้ถ้าเป็นเทรนขาลงขอให้ต้นเทรนเลยถ้ามันพักตัวแล้วเป็นเทรนขาลงขอให้เป็นต้นเทรนบวกอย่างน้อย 5,000 จุด บวกอย่างน้อย 5,000 จุดใครตอบขอให้บวกอย่างน้อย 5,000 จุดพอร์ตฟ้าสดใสตลอดเดือนนี้ <laughs> ต้องเล่นแบบนี้แหละ ขอเข้าใจนะบางคนทำงานอยู่บางคนขับรถอยู่ผมเข้าใจใครตอบได้ก็ตอบโอเคอย่าคิดเยอะนะ มาต่อนะสิ่งที่เกิดขึ้นต่อชุดนี้เราจะเห็นเลยว่าเขาลงมานะครับที่ Fibo 50นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว demand ที่รองรับครบถ้วน ครบถ้วนเห็นไหมครับเราจะเห็นเลยนะไปต่อนะแล้วจะเห็นต่อไปต่อไปก็คือพักแล้วขึ้นต่อเราก็จะเห็นขาต่อขานะครับขาต่อขาไปเรื่อย เห็นสังเกตดูนะถ้าชุดนี้คือสิ่งที่ต้องคิดจริงๆดูไหมครับมันทะยานขึ้นไปแบบนี้ตอนนี้ยังไม่ออกจาก speed line เขาแค่พักตัวลงมาแต่ถ้าในกรณีที่ณเราที่อยู่แบบนั้นนะเราอาจจะคิดก็ได้นะว่าเขาคือ low แล้วจำตรงนี้ไว้นะเดี๋ยวข้างบนจะคล้ายๆกันจำตรงนี้ไว้นะครับเดี๋ยวข้างบนจะคล้ายๆกันเห็นไหมเขาอาจจะคิดว่าเฮ้ยแบบเนี้ย มัน speed line เราผิดหรือเปล่า เอ๊ะ มันไม่ลงมาอันล่าง เอ๊ะ อย่างนี้ถูกไหม แต่มันก็ยังอยู่ใน speed line แปลว่าเขายังไม่ออก ถูกต้องหรือเปล่า ในวันนั้นเราอาจจะสับสน เราอาจจะมีตี speed line ชุดนี้โผล่ขึ้นมาได้ นี่คือเรื่องจริงนะครับ ที่มันเกิดขึ้นจริง นี่คือเรื่องจริง อ่ะ เราอาจจะตีแบบนี้ อ่ะ ถ้ากราฟไปต่อปุ๊บ สุดท้ายกราฟเฉลยมา สุดท้ายกราฟเฉลยมาชุดนี้ ยกขึ้นมาอีก การออก speed line จริง ๆ คือชุดนี้นะครับ การออก speed line จริงๆ คือชุดนี้ เห็นไหม speed line ชุดนี้เด้งขึ้นมาปื๊ด การออก speed line จริงๆ คือชุดนี้นะครับ ออกจาก speed line ฉะนั้นขานี้จะขึ้นตั้งแต่ low นี้ยัน high นี้นะครับ แล้วเราก็ตีอะไรครับ เหมือนเดิม หาจุดที่เขาจะพักตัวลงมา เขาพักมาที่ไหนครับ เขาพักมาที่ไหน อ้าว ใครพิมพ์ขอให้5,000 จุด ใครพิมพ์ขอให้พวก 5,000 จุด เขาก็ลงมานะครับในบริเวณโซนที่เราวางแผนไว้นะครับในบริเวณเห็นไหม50 61 อยู่แถวๆนี้ นี่คือการพักตัว นี่คือการพักตัวที่เราเห็นได้เห็นไหมแต่ทีนี้ในสวิงย่อยตอนแรกล่ะ ในสวิงย่อย อันนี้คือสวิงใหญ่แล้วนะ ในสวิงย่อยตอนแรกก็เกิดขึ้นดูนะครับ ดูตีจากไหนไปไหนเห็นไหมครับเขาก็พักแต่เขาพักมาแค่ 38 แล้วเด้งกลับขึ้นไป อาจจะยังไม่จบไง พักน้อยอาจจะยังไม่จบ อาจจะเด้งกลับขึ้นไปได้ แปลว่าการพักน้อยมันอาจจะเพียงแค่พักเพื่อเด้งต่อ ฟังไว้นะครับ อันนี้สำคัญนะ พักเพื่อเด้งต่อ เวลามันพักน้อยๆอ่ะไปต่อครับ ชุดนี้จบแล้วชุดนี้ปังปังเราเห็นแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ต่อไปเราก็ต้องมาหาชุดพักตัวแล้ว แล้วต่อไปชุดต่อไปคือชุดไหน ชุดต่อไปอ่ะเอาให้เห็นง่ายๆก่อน ชุดก่อนทะยานขึ้นไปอีกดูนะครับ ปั้งนะครับ low นี้ไป high ปึ๊บพักมาที่ไหนครับ อีกที่ นี่คือสิ่งที่เราต้องรู้ แต่คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้คือ speed line ก่อนนะ โอเคฉะนั้นพอเราตีสวิงเป็น เราหา speed line เป็น นี่คือสิ่งที่จะทำให้เรารู้ว่า เฮ้ย โซนไหน กูต้องถือ เฮ้ย โซนไหน กูต้องปิด เฮ้ย โซนไหนคือกลางทาง โซนไหนคือ buy บนฟ้า เฮ้ย โซนไหนคือสิ่งสำคัญ ผมกำลังสื่อให้เห็นครับว่า ถ้ากล้าที่จะถือ ถ้ากล้าที่จะ bet ถ้ากล้าที่จะลุย ลุยในโซนที่เราได้เปรียบ ลุยในโซนที่มีนัยยะแบบนี้ โอเคไหมครับ อยู่บนบนอย่าพึ่งได้เก็บได้เก็บได้เก็บ อยู่ข้างล่างกล้าบวกกล้าแลกมันหน่อย โอเค เดี๋ยวเราเห็นเทรนขาขึ้น เดี๋ยวมันจะเกิดเทรนขาลง เราก็จะใช้พฤติกรรมเดียวกันแต่แค่กลับหัว โอเคไหมครับ เฉยๆ ฉะนั้นนี่คือพฤติกรรมที่จะเกิดขึ้นประจำประจำประจำเมื่อเกิดเป็นเทรนด์เดี๋ยวพอจบเทรนด์นี้จะมีเกิดขึ้นคือ 1 sideway 2กลับด้านเลยก็คือเป็นเทรนขาลงกลับลงมาเลย จะมี 2 อย่างที่มีโอกาสเกิดขึ้น โอเคไหมครับฉะนั้นตอนนี้เราจะเห็นละทีนี้จบไปขานี้ ยังไม่จบ โอ้โห ยาวเว้ย เฮ้ย คลิปนี้ อ่ะ ขึ้นมา แปลว่าชุดนี้ ขานี้คือขานี้ ขานี้คือขานี้นะทำอะไรต่อ ตีต่อ ลงมาที่ไหน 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 ก็ลงมาในบริเวณนี้นะครับลงมาในบริเวณที่เรารู้กันนะเรารู้กัน ถ้าชุดนี้ลงอยู่นะครับลงมาที่38 38แปลว่ามีโอกาสเด้งขึ้นไปและก็มีโอกาสพักตัวใจเราจะต่างกันถ้า50กับ8 68ไอ61.8 อารมณ์ที่เราคิดคือสิ่งหนึ่งที่เราต้องวางก่อนว่าเฮ้ยนี่ 61.8 50เว้ยมันอาจจะไปเลยแต่ในกรณีเปอร์เซ็นต์ในส่วนของถ้าย่อน้อยๆแบบนี้มันอาจจะทำสวิงย่อยแล้วลงมาอีกไหม ทำสวิงย่อยแล้วเกิดการลงอีกรอบหนึ่งไหมนี่คือสิ่งที่ต้องคิดครับอย่างแรกก่อนนะครับให้ดูสิ่งนี้ speed line ล่างก็ยังห่างไกลถ้าชุดนับชุดนี้มันคือ speed line ของชุดนี้ที่ดันราคาขึ้นมาเฉยๆฉะนั้นมีโอกาสสำหรับผมยังมีโอกาสที่จะลงอยู่ถ้าจะขึ้นก็ขึ้นต่อตรงนี้แหละขึ้น A B C ต่อตรงนี้ไปต่อแต่ยังมีโอกาสที่เขาจะพักตัวลงมาโอเคฮะชุดนี้นะครับถ้าชุดนี้ก็คืออาจจะเป็นแค่เพียงแค่เด้งขึ้นไปเดี๋ยวอาจจะกลับลงมาได้อาจจะกลับลงมาได้เดี๋ยวดูกันและขึ้น break high แล้วด้วยก็คือย่อพักแล้วไปต่อลงต่อนะครับเหมือนอารมณ์แบบนี้เมื่อกี้ที่ผมพาดไว้เมื่อกี้เหมือนอารมณ์แบบนี้ย่อลงมาแล้วขึ้นต่ออีกนิดนึงแล้วสุดท้ายก็ทุบลงมาเคลียร์ liquidity แล้วค่อยขึ้นต่อเดี๋ยวดูว่าชุดนี้จะขึ้นไปต่อแล้วสุดท้ายลงมาเคลียร์ liquidity ลงมาเคลียร์ low พวกนี้แล้วเด้งกลับขึ้นไป หรือไม่มีความเป็นไปได้
ความรู้ดีๆ เทคนิคดีๆ มีให้ที่ช่องแซมโชติธนินท์เทรดทองนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กดถูกใจวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็แชร์ออกไปด้วยนะครับ ใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเทรด สามารถทักคอมเมนต์เข้ามาได้เลย และผมจะทำคลิปตอบกลับไปให้นะครับ สวัสดีครับ